สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะคะ สวัสดี FC ผู้ติดตามนะคะ วันนี้นะคะอยู่กับวันนิสามิวสิคค่ะ เช่นเคยนะคะ ที่เก่าที่เดิมเพิ่มเติมคือสินค้าตัวใหม่ค่ะทุกท่าน และสินค้าตัวนี้ก็เป็นตัวไหนไปไม่ได้นะคะ ก็อยู่ข้างๆดิฉันนี่เองนะคะ นี่ก็คือเจ้า Power Mixer นะคะ ซึ่ง Power Mixer ตัวนี้นะคะ จะมีขยายในตัวนะคะ เป็น Power Mixer ที่ทุกท่านตามหานะคะ ราคาก็ไม่ถูกและก็ไม่แพงนะคะ ค่าตัวนะคะ อยู่ที่ท้ายคลิปนะคะ รอชมค่าตัวกันนะคะสำหรับ Power Mixer ตัวนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ โดดเด่นมากนะคะ สีแดงนะคะ ชื่อยี่ห้อนะคะ ยี่ห้อโปรยูโรเทคนะคะ ส่วนชื่อรุ่นนะคะ รุ่น PMX-DL8300FX นะคะ Power Mixer ตัวนี้มีกำลังขับอยู่ที่ 600 วัตต์กันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าหน้าตาที่เขาแพ็คมาให้เรานะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ และเขาแพ็คมาดีขนาดไหนนะคะ แต่หนูเชื่อว่าไปถึงลูกค้ารับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันเลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็ได้อยู่กับเจ้า Power Mix ตัวนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแนะนำก่อนนะคะ ชื่อยี่ห้อของเขานะคะ คือ โปรยูโรเทค นะคะ รุ่นนะคะ PMX นะคะ DL 8300 FX นะคะสำหรับ Power Mixer ตัวนี้กล่องใหญ่มากนะคะ ตัวนี้จะเป็น Power Mixer นะคะ จะมีขยายในตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกันนะคะ ว่าข้างในมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่องให้ดูกันนะคะ ข้างในแพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ มีโฟมสองข้างนะคะ กันกระแทกนะคะ มาดูกันนะคะ มาดูข้างในกันค่ะ ตัวใหญ่มากนะคะ สองข้างจะมีโฟมกันกระแทกให้นะคะ นี่นะคะ หน้าตาของเขา เวลาออกต้องออกแรงยกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหนัก เป็น power mixer นะคะ หรือว่าจะเรียกกันว่าเป็น power mix นะคะ power mix นะคะ ที่มีขยายในตัวนะคะ จะเป็นตัวสีแดงนะคะ รุ่นนี้ รุ่นที่แล้วรีวิวไปเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ ส่วนกำลังขับของเขานะคะ อยู่ที่ 600 วัตต์นะคะ power mixer ตัวนี้จะมีบลูทูธได้นะคะ USB ได้นะคะ เอฟเฟกต์แท้ 99 โปรแกรมนะคะ แล้วก็มี EQ ในตัวนะคะ โอ้โห ลูกเล่นนะคะ แล้วก็คุณภาพมาเต็มเลยนะคะ สวยมากๆค่ะ เอาออกยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันหนัก เดี๋ยวเราจะแกะถุงออกนะคะ ให้ดูหน้าตากันชัดๆเลยนะคะ มาแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ ฟังก์ชันหน้าเครื่องก็จะประมาณนี้นะคะ จะมี ทั้งหมดด้วยกัน 8 ช่องนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์99 โปรแกรมนะคะบลูทูธได้นะคะ บลูทูธได้ USB ได้ MP3 เล่นได้นะคะ เอฟเฟกต์แท้นะคะ รุ่นนี้เอฟเฟกต์แท้ค่ะ เสียงดีมากนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง test เสียงให้ฟังกันสดๆเลยนะคะที่หน้าร้านของเรานะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากจะฟังเสียงนะคะ เชิญได้นะคะที่หน้าร้านของเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเพลงกันดูก่อนนะคะ ว่าน้ำเสียงออกมาแนวไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะฟังเสียงไมค์กันนะคะ ฟังเสียงเอฟเฟกต์นะคะ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
นะครับผมเสียงก็ถือว่าโอเคนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะครับผมว่าเสียงมันจะเป็นแนวไหนนะครับตอนนี้ผมใช้เอฟเฟกต์เบอร์1นะครับเร่งเอฟเฟกต์ครับ
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0
นะครับ ไปเบอร์2นะครับ บิดแล้วกดลงนะครับ
ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ 1 2 3 4 5
นี่นะครับผมเอฟเฟกของเขานะครับจะมีทั้งหมด99 โปรแกรมนะครับผม เอฟเฟกของเขาจะมีทั้งหมด 99 โปรแกรมนะครับก็ ทุกท่านนะครับผมชอบโปรแกรมไหนนะครับผมก็ เราพูดไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับ เราบิดแล้วก็กดลงนะครับแล้วก็พูดนะครับเราชอบโปรแกรมไหนเราก็เอาโปรแกรมนั้นนะครับผมไม่มีอะไรตายตัวนะครับเท่าที่ผม ลองเมื่อกี้ผมว่าเบอร์ 5 นะครับก็น่าจะโอเคนะครับผมเดี๋ยวผมลองให้ฟังใหม่อีกทีหนึ่ง
ทดสอบ 1 2 3 4 5 ทดสอบ
อันนี้ผมอัดอยู่หน้าตู้ลำโพงนะครับเสียงมันก็เลยแบบ วิงวิงนิดนึงนะครับผม นะครับ
ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะช่างวันนี้ช่างมาให้คำแนะนำด้วยนะคะสำหรับวิธีการใช้เอฟเฟกต์นะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะพี่ๆเพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะสำหรับแนวเสียงเจ้า Power Mixer ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเสียงสุดยอดมากนะคะ และโปรแกรมเอฟเฟกต์ที่เขาให้มาก็มีถึง 99 โปรแกรมนะคะ ส่วนกำลังขับของเขาอยู่ที่ 600 วัตต์นะคะกำลังขับก็ค่อนข้างสูงนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสามิวสิคค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ 8,500 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ add ไลน์มาคุยกันได้นะคะ ID ไลน์เบอร์ 087 ค่ะ 0123898 นะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้นะคะ ส่วน คลิปหน้านะคะ รอดูนะคะว่าจะอัดคลิปรีวิวสินค้าตัวไหนให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะคะ ยังไงก็ ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ รอติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย